คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณฟังค่ะต้อนรับคุณฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 MHz AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยแล้วก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะติดตามรายการสดนะคะ YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์อันนี้ไว้ติดตามรายการย้อนหลังยยศพรอัครไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการคุณฟังคะวันนี้บรรยากาศบ้านเรานะคะก็โอ้โหคึกคักกันมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับสมัครนะคะ คนที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งจังหวัดตรังของเรามี30เขตเลือกได้สมาชิกได้เขตละ1ท่านรวม30ท่านเพราะว่าเราเป็นจังหวัดที่มีประชากรเกินกว่า 500,000 แต่ยังไม่ถึง1ล้านคนนะคะและเราจะมีการรับสมัครนะคะไปจนถึงวันที่6พฤศจิกายนนี้ซึ่งเมื่อวานเป็นวันแรกที่เปิดรับสมัครนะคะก็มีคนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยทีเดียวกว่า40คนแล้วนะคะที่สมัครเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ยังมีในส่วนที่ไปสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะซึ่งการเลือกนายกก็จะใช้เขตจังหวัดก็คือมีได้1คนแต่ว่าการเลือกสมาชิกก็เราอยู่ในเขตไหนเราก็ไปเลือกเขตนั้นนะคะเขตละคนเท่านั้นเองค่ะอีกหนึ่งบรรยากาศก็คือการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะ รองรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่19ซึ่งมีคณะกรรมการที่จะพิจารณาคัดเลือกจังหวัดที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะคะคุณผู้ฟังในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่49ปี 2567นะคะซึ่งถ้าหากว่าเราได้เป็นเจ้าภาพก็จะมีการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่39ในปี68ตามมาด้วยเพราะว่าจะมาคู่กันนะคะซึ่งในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพมีทั้งขอนแก่นบุรีรัมย์จันทบุรีกระบี่อุดรธานีและจังหวัดตรัง6จังหวัดค่ะที่เสนอตัวขอรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะในครั้งนี้นะคะคณะกรรมการก็ลงมาในพื้นที่แล้วก็มีการประชุมแล้วก็นำเสนอความพร้อมของจังหวัดตรังซึ่งเรามีสนามกีฬาที่จะรองรับการแข่งขันทุกชนิดกีฬาแข่งในพื้นที่โดยไม่ต้องไปแข่งที่อื่นค่ะเรามีโรงแรมสำหรับให้นักกีฬาได้มาพักด้วยนะคะแล้วก็ยังมีความพร้อมของภาคเอกชนเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ถือว่าเรามีศักยภาพพอที่จะเป็นเจ้าภาพได้แต่คณะกรรมการจะพิจารณาอะไรอย่างไรอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 3/2567 2563 นะคะที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งจังหวัดตรังของเราจะนำเสนอแผนงานโครงการอะไรต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้กันบ้างเราไปติดตามในช่วงของเล่าข่าวเด่นค่ะ
เล่าข่าวเด่นเน้นข่าวดีกับรายการเวทีคนตรังกับเจ้านางยยศพรสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังของเรานายขจรศักดิ์เจริญโสภาก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเตรียมนำเสนอ4โครงการงบประมาณ 3,000 ล้านบาทต่อที่ประชุมครม.สัญจรนะคะเพื่อที่จะพัฒนาในพื้นที่จังหวัดตรังของเราค่ะตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดภูเก็ตเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะมาติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดอันดามันนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนและผู้ประกอบการในพื้นที่แล้วมีการประชุมการขับเคลื่อนการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด6จังหวัดอันดามันคือกระบี่พังงาภูเก็ตระนองสตูลและจังหวัดตรังของเราเร่งรัดโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงอ่าวไทยกับอันดามันก็มีวาระสำคัญนะคะอย่างเช่นโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดภูเก็ตสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกมาตรการส่งเสริมการจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและก็การจัดสัมมนาของภาครัฐในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งจังหวัดตรังของเราโดยท่านผู้ว่าขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้นำเสนอโครงการค่ะเพื่อของงบประมาณพัฒนาพื้นที่จังหวัดตรังทั้งหมด4โครงการด้วยกันโครงการแรกค่ะคุณฟังค่ะเป็นโครงการยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงจาก2ช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมโยงสถานที่ท่องเที่ยวและภาคใต้ฝั่งอันดามันแถมยังเชื่อมโยงไปยังนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะโครงการนี้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะมีทั้งหมด4เส้นทางที่จะเชื่อมโยงท่าอากาศยานตรังแล้วก็เชื่อมโยงจังหวัดฝั่งอันดามันนครศรีธรรมราชแล้วก็สตูลนะคะงบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็ยังมีโครงการนะคะยกระดับ โครงการอันที่2เป็นเรื่องของ คมนาคมเหมือนกันก็คือเงินชดเชยค่าอสังหาริมทรัพย์จากการเวนคืนที่ดินท่าอากาศยานตรังกรมท่าอากาศยานซึ่งได้กำหนดแผนพัฒนาท่าอากาศยานตรังรองรับการเจริญเติบโตในอีก 20 ปีข้างหน้าทั้งในส่วนของผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นแล้วก็อากาศยานที่มีขนาดใหญ่ลำตัวกว้างกว่า Boeing 737 ค่ะคุณผู้ฟังนะคะมีแผนงานงบประมาณที่ดำเนินการอยู่ก็คืออาคารที่พักผู้โดยสารทางวิ่งทางขับลานจอดอากาศยานระบบไฟฟ้าการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและก็เงินชดเชยค่าอสังหาริมทรัพย์จากการเวนคืนที่ดินของท่าอากาศยานตรัง 591 ไร่ 235 ราย อันนี้ใช้งบประมาณ 500 ล้านบาท ส่วนโครงการที่ 3 เป็นโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายาก เพราะว่าวิกฤต ทรัพยากรทางทะเลเรามีการตายของสัตว์ทะเลหายาก แล้วมีการปนเปื้อนของสารพิษในสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งกว่าที่เราจะส่งไปรักษาที่ภูเก็ต มันก็ทำให้มีโอกาสเสี่ยงในการเสียชีวิตของสัตว์ทะเลหายากเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถตั้งศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนล่างได้นะคะ โดย บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กับหน่วยงานในสังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาร่วมแรงร่วมใจกัน ก็จะมีสถานที่รักษาอนุบาลสัตว์น้ำที่มีความพร้อมของฝั่งอันดามันเพิ่มอัตราการรอดตายของสัตว์ทะเลหายากนะคะ ตรงนี้งบประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบ400 ล้านบาทนะคะ แล้วก็กรอ.ก็ขอให้ภาครัฐเนี่ยได้พิจารณาเรื่องของไม้ยางแปรรูปเป็นครุภัณฑ์สำนักงานในสถานที่ราชการ ยางพารานำรายได้สู่ประเทศปีละหลายหมื่นล้าน รัฐบาลเองก็มีการประกันรายได้ยกระดับนะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมการใช้ยางพารา ในประเทศนะคะ เพิ่มสัดส่วนมากขึ้น แต่จะเน้นไปที่น้ำยางสดมาแปรรูปเป็นน้ำยางข้นมาผลิต barrier นะคะ หรือว่าเป็นเสาหลักนำทางยางพารา เป็นที่แผ่นปูพื้นของกรมชลประทานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของไม้ยางแปรรูปผู้ประกอบการค่ะ ก็ได้รับผลกระทบทั้งวิกฤตเศรษฐกิจสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน คราวนี้นะคะก็ได้รับผลกระทบนะคะโรคอุบัติใหม่โควิด -19 ก็ส่งผลกระทบกับการส่งออกเหมือนกันทำยังไงให้รัฐบาลได้นำไปเป็นนโยบาย อันนี้เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายไม่ได้ของงบประมาณนะเป็นเชิงนโยบายว่าส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยใช้ไม้แปรรูปยางพารามากขึ้น อย่างกระทรวงศึกษาธิการเป็นไปได้ไหมว่าจะเอาไปทำโต๊ะทำเก้าอี้ให้เด็กๆในสถานศึกษา หรือว่าหน่วยงานราชการอื่นๆแหมก็ต้องมีตู้เก็บเอกสารตู้โชว์ผลงานมีโต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานเป็นไปได้ไหมถ้าจะมาใช้เฟอร์นิเจอร์จากไม้ยางพารา มันก็ส่งเสริมเรื่องของไม้ยางแปรรูปมากขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอโรงงานมีงานเข้ามาที่จะต้องผลิตสินค้าตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดการจ้างงาน มันก็จะส่งผลต่อรายได้การดำรงชีพ แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศโดยภาพรวม ทั้งหมด 4 โครงการเด่นๆค่ะคุณผู้ฟังค่ะที่จังหวัดตรังของเราได้นำเสนอต่อที่ประชุม คณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 3/2563 ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ วันที่ 2 และ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทีนี้ในการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะก็มีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ก็คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านได้ลงมาติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำและก็เรื่องของยางพารา นอกจากนี้แล้วก็ยังมีท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายชัยยศจิระเมธากรกันด้วยนะคะ ซึ่งท่านได้ลงพื้นที่เกาะลิบงค่ะ ท่านมี อะไรที่ ต้องการจะผลักดันเกาะลิบงของเรานะคะ ไปติดตามในช่วงของคุยสบายได้ประเด็นค่ะ
ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
จากการที่ ท่านรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยท่านมีนโยบาย เรื่องเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่านดูแลเรื่องกองทุนฟื้นฟู นะครับ ท่านก็มอบหมายให้ผมช่วยดูในเรื่องของกองทุนฟื้นฟูเราก็มาเห็นว่า เกาะลิบงเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สามารถ ที่จะพัฒนาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมก็เลยคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านวัฒนธรรมอาหาร ที่เกาะลิบงเนื่องจากเกาะลิบงเนี่ย มีพี่น้องประชาชนอยู่4หมู่บ้าน 3,800 คน นะครับโดยประมาณแล้วก็มีศักยภาพ เรื่องของ มีปลาพยูนฝูงสุดท้ายนะครับมีความเสียสละของพี่น้องประชาชนในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์ ปลาพยูนโดยที่ยอมเสียสละตัวเองออกไปทำการประมงนอกท้องถิ่นเพื่อไม่กระทบต่อ ปลาพยูนแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า งบประมาณต่างๆที่เราช่วยเหลือลงมาเนี่ยสามารถสร้างให้มันเป็นอาชีพนะครับ และก็เป็น ไม่ใช่เป็นอาชีพธรรมดาเป็นอาชีพเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะดำเนินการโครงการที่เราจะพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรชาวลิบงทั้ง4หมู่บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องของประเทศไทย ที่ประชากรไม่เป็นหนี้ในระบบนะครับนอกระบบเราอาจจะไม่ทราบไม่เป็นหนี้ในระบบให้ได้ภายในปีหน้าเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่ต้องอาศัยความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆนะครับผมในฐานะที่เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะครับก็ มีหน้าที่ในการประสานงานหน่วยงานราชการต่างๆโดยได้รับ การสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานราชการต่างๆก็ลงมาดูว่า ความต้องการในพื้นที่มีอะไรบ้างนะครับในการที่จะ สร้างผลผลิต ทางด้านการประมง ในเชิงอนุรักษ์ แล้วก็จะสร้าง ชุมชนที่เข้มแข็งในการ เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ มีพร้อมทั้งเรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมขยะน้ำเสียต่างๆนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็มี เรื่องที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณบ้างบางส่วนยกตัวอย่างเช่น เรื่องการกำจัดขยะซึ่งเริ่มจะเต็มความสามารถนะครับก็กลับไปก็จะไปดูเรื่องของการ เรื่องของงบประมาณต่างๆให้หรือการ ดูแลน้ำเสียซึ่งขณะนี้ยังคุมอยู่ในสภาพที่ดีได้แต่ว่าถ้าหากมีนักท่องเที่ยวหลังจากเปิดโควิดขึ้นมาเราก็ต้องเตรียมการไว้ให้พร้อม นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการลงพื้นที่ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทั้งหลายในวันนี้
ค่ะในส่วนของการประชุมครม.วันที่2วันที่3เนี่ยค่ะจังหวัดตรังมีโครงการไหนจะต้องนำเสนอในเข้าที่ประชุมครม.บ้างไหมคะ
ครับ มี3โครงการครับมีโครงการด้านการ มีโครงการด้าน เรื่องแรกก็เป็นเรื่องขยายสนามบินนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของโครงการ ของมหาวิทยาลัย เรื่องการ ตั้งศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์หายากทั้งหลาย400กว่าล้าน ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยผ่าน ที่ประชุมที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นประธานไปแล้วแล้วก็ทราบว่าได้นำกลับเรียน ท่านนายกนอกรอบไปแล้วท่านนายกมีความเห็น ชอบที่จะสนับสนุนโครงการ ทั้ง3โครงการครับก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเข้าครม.
ค่ะท่านคะท่านพูดในที่ประชุมเรื่องว่าอยากจะให้ลิบงเป็นพื้นที่ต้นแบบชุมชนปลอดหนี้
ใช่ครับ
โอกาสความเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ผมยังมั่นใจเกินกว่า 90% แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ความคิดของพวกเราในฐานะภาคราชการภาคเอกชน ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าฝากไว้ว่าทุกอย่างเราช่วยเต็มที่ แต่ อีก 10% ต้องมาจากความร่วมมือร่วมใจ ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ
ค่ะนะคะก็เป็นในส่วนของท่านรองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะที่ลงพื้นที่เกาะลิบงนะคะท่านก็ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะกลับมาอีกทีก็ประมาณบ่าย 3แล้วนะคะก็ไปคุยกับชาวบ้านหมดเลยนะคะกลุ่มอาชีพรายย่อยต่างๆเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าเองนะคะท่านผู้ว่าขจรศักดิ์เจริญโสภาของเราก็ได้ฝากเรื่องของหอชมพยูนค่ะใช้งบประมาณแค่6ล้านเองโครงการอันนี้นำเสนอสู่สภาพัฒน์นะคะใช้งบ400,000 ล้านนั่นแหละแต่ว่าเขามองว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดนปัดตกลงมาท่านผู้ว่าก็เลยฝากท่านรองเมืองค่ะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนี่แหละค่ะว่าช่วยนำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นโครงการที่จะก่อให้เกิด ประโยชน์สำหรับประชาชนตั้งแต่ พื้นร่างเลยนะคะชาวบ้านก็ได้รายได้นะคะพี่น้องชาวประมงรายได้จากการท่องเที่ยวอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายมันไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานซึ่งท่านก็รับปากแล้วว่าจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ลงพื้นที่จังหวัดตรังของเราไปติดตามกันค่ะ
ตอนช่วงเช้านะครับไปดูเรื่องแหล่งน้ำนะครับสร้างอ่างเก็บน้ำนะที่
คลองซา
คลองซา
ไล่ออก
ไล่ออกนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะก็ในส่วนของคลองซาเนี่ยก็ไปชี้แจงให้ชาวบ้านเขาเข้าใจว่าต้องการจะดำเนินโครงการได้เนี่ยต้องให้ทุกคนให้ความร่วมมือนะส่วนไล่ออกเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ชาวบ้านขาดน้ำแต่ในพื้นที่อยู่แล้วก็ได้ให้กรมชลประทานไปดำเนินการในส่วนของการออกแบบ คิดว่างบประมาณภายใน1ปีเนี่ยก็น่าจะเริ่มลงมาแล้วนะครับสองนั้นแล้วก็มาที่นี่ก็เป็นเรื่องของการเป็นสักขีพยานในการทำ MOU ระหว่างชุมนุมสหกรณ์ ของตรังนะฮะการยางของตรังเนี่ยกับการยางแห่งประเทศไทยในการในทำความร่วมมือในการที่จะผลิตเสาหลักนำทางเนี่ยส่งให้กับกระทรวงคมนาคมนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งในโครงการนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมการใช้ยางในภาครัฐให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะช่วยกันในการตัดวัตถุดิบแล้วก็ยกระดับราคายางขึ้นมาซึ่งขณะนี้เนี่ยก็เริ่มปรากฏเห็นผลแล้วครับ
ครับที่องค์ตรงกองซาเนี่ยทราบว่ามีการดำเนินการมานานแล้วเนี่ยทีนี้ชาวบ้านบางส่วนไม่เห็นด้วยนะฮะ
ตั้งแต่ปี 33 ครับนะดำเนินการเริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปี
ทราบดูแล
33 แต่ว่าก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย วันนี้เนี่ยผมก็มารับทราบความคิดเห็นแล้วก็ความจำเป็นแล้วก็ให้ทางกรมชลประทานไปดูว่า มันคุ้มค่าการลงทุนไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเรียนได้เลยว่าจะต้องอยู่ในหลักการที่จะต้องมีผู้สนับสนุนทั้งหมดนะการที่มีผู้คัดค้านเนี่ยทำยากครับทำไม่ได้หรอกครับนะ
งบประมาณนี้มันยังไม่ได้จัดสรรเลยใช่ไหมครับท่าน
ยังครับตรงนี้วันนี้เพิ่งจะ30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สามารถจะเดินหน้าโครงการได้ วันนี้ผมมาดูเนี่ยก็มาดูว่าความจำเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มาขอความร่วมมือว่าให้เขาไปพูดคุยกันเองทำความเข้าใจกันว่าถ้าประโยชน์มันได้มากกว่านะก็ควรที่จะทำนะเพราะว่าถ้ามีน้ำตรงนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินการโครงการให้มันใหญ่ขึ้นได้และสามารถจะครอบคลุมพื้นที่เนี่ยได้หลายหมื่นไร่อย่างเงี้ยมันก็คุ้มค่าครับ
ค่ะ
ท่านคะเรื่องของยางพาราขณะนี้ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ซึ่งก็ถือว่า มากนะคะในช่วงนี้ค่ะสาเหตุที่มีการปรับตัวในขณะนี้มันเกิดจาก
มันเกิดผมว่า ต้องยอมรับว่ามันเกิดจากหลายปัจจัยรวมกันนะครับ ทั้งนโยบายของรัฐบาล ในส่วนของการที่จะให้ภาครัฐเนี่ยมีการใช้ผลิตภัณฑ์ยางพาราเนี่ยกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยมากขึ้นซึ่งก็จะเป็นรูปธรรมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างกรณีอย่างเนี้ยอย่างกรณีเสาหลักนำทางกรณี barrier กรณี ถนนซีเมนต์แอตแลนติกอะไรนะกรณีของเขื่อนยางของกรมชลแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับทุกกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ทำเป็นรูปธรรมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เราสามารถตัดวัตถุดิบออกได้
ค่ะ
นะสองเนี่ย ในส่วนของการยางแห่งประเทศไทยมีมาตรการที่ชัดเจนในการที่จะเข้าไป ในส่วนที่จะไปกำกับตลาดยางมากขึ้น มีการเจรจาในการลงทุนเพื่อที่จะเอายางไปแปรรูปมากขึ้น นะมีการลงทุนกับภาคเอกชน สิ่งต่างๆนี้ครับมันก็ส่งสัญญาณไปให้กับ ผู้ที่ประกอบธุรกิจการยางทั้งหมดเนี่ย ว่าวันนี้เราต้องมาร่วมมือกันนะต้องมาจับมือกันนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจากผลจากโควิด -19 เนี่ย มันทำให้ปริมาณความต้องการถุงมือยางสูงมากเป็นประวัติการณ์ เมื่อสูงมากปุ๊บเนี่ย ออเดอร์เนี่ยทราบเท่าที่ทราบข่าวอะ ข้ามปีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาโรงงานที่ผลิตเนี่ยเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำยางเนี่ยมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางรัฐบาลและผมเองก็ประสานโดยส่วนตัวที่จะดึงนักลงทุนเข้ามาสร้างโรงงานต่างๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยางภายในประเทศทั้งหมดเนี่ยครับมันจะเป็นส่วนที่ทำให้ราคายางเนี่ยมันสูงขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องรักษาระดับ ราคายางอย่างนี้เนี่ยโดยมีมาตรการต่างๆเข้ามาตลอดนะไม่ใช่ว่ายางขึ้นราคาแล้วเราก็จบแล้วไม่ใช่ครับ
ค่ะนะคะก็เป็นเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนั่นเองค่ะนะคะก็มีการ ลงนาม MOU ร่วมกันนะคะระหว่างชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางตรังจำกัดนะคะแล้วก็ ทางผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยด้วยนะคะวันนั้นท่านก็ลงมาในพื้นที่ซึ่งเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเราเป็นฮับการส่งออกสู่ถุงมือยางเนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีเองก็ได้มอบหมายให้ทางผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย นำไปขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยความต้องการถุงมือยางทางการแพทย์เนี่ยสูงมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ราคายางเองก็ขยับตัวเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เป็นผลที่เห็นได้ชัดเจนเลยอาจจะเป็นเพราะว่าปริมาณยางที่ออกสู่ตลาดน้อยลงเพราะบ้านเราฝนตกหนักพื้นที่กรีดยางส่วนใหญ่ฝนตกหนักกรีดยางไม่ได้นะคะมันก็เป็น กลไกของตลาดที่จะเกิดเรื่องนี้แต่ทำยังไงนะคะชาวบ้านในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่สิเกาหรือว่าที่ห้วยยอดนะคะวันนั้นแล้วก็รัศดาก็บอกท่านว่าช่วยพยุงราคานี้เอาไว้ให้นานๆกว่านี้หน่อยได้ไหมคือให้มันอยู่ประมาณ75ถึง80 บาทอยู่นานๆหรือถ้าไปได้ถึง100มันก็จะยิ่งดีนะคะอันนี้ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อค่ะคุณผู้ฟังคะใน พื้นที่บ้านเรานะคะวันนี้ก็มีการรับสมัครนะคะในส่วนของผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เปิดรับสมัครกันก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางกกต.เองก็มีความห่วงใยผู้สมัครเพราะว่าเกรงว่าอาจจะมีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกฎเกณฑ์ข้อบังคับหรือระเบียบต่างๆแล้วอาจจะมาบอกว่าเอ๊ะรู้เท่าไม่ถึงการซึ่งผู้สมัครจริงๆจะตอบว่าแบบว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้มันมีกฎหมายมีระเบียบที่จะให้ไปศึกษานะคะทางกกต.มีความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามได้ในช่วงของร้อยเรื่องมาเล่านะคะมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
ช่วงร้อยเรื่องมาเล่าร้อยเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังที่นี่กับเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz
ตามที่ครม.ได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงได้ออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ 2-6 พฤศจิกายน 2563 และกำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นายสุวิชาญประชาชาติรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังขอความร่วมมือผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ดำเนินการอย่างถูกต้องอย่ากระทำการสิ่งใดที่เป็นการผิดต่อกฎหมายการเลือกตั้ง
หลังจากที่สมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับได้หมายเลขประจำตัวไปเรียบร้อยแล้วผู้สมัครแต่ละท่านขอให้หาเสียงภายใต้กรอบภายใต้กติกากฎหมายประกาศระเบียบของกกต.อย่างเคร่งครัดสิ่งนี้จะเป็นกรอบให้ท่านไม่ต้องถูกร้องคัดค้านการเลือกตั้งถามว่าสามารถที่จะเอาผิดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนะครับวันที่กกต.ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งอบจ.พร้อมกันตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมนะครับนี่แหละครับคือวันที่สามารถที่จะย้อนหลังมาเอาผิดกับผู้สมัครทุกคนได้ไปจนถึงวันสิ้นสุดวันเลือกตั้ง
ทั้งนี้จังหวัดตรังมีราษฎรกว่า 600,000 คนแต่ไม่เกิน 1 ล้านคนทำให้จังหวัดตรังมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังได้ 30 คนจาก 30 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 คนและเป็นอีกครั้งที่ประชาชนชาวตรังอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้เพราะการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้มีตัวแทนไปทำหน้าที่สำคัญแทนเราเช่นปกป้องผลประโยชน์และดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งหากไม่มีผู้แทนก็จะไม่มีผู้นำเสนอ ปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับการแก้ไข ดังนั้นเมื่อมีโอกาสไปทำหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ไม่ควรเลือกผู้สมัครที่โกงการเลือกตั้งเป็นผู้แทนท้องถิ่นในทุกระดับ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ อันนี้ก็ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันทำให้การเลือกตั้งอบจ.ของจังหวัดตรังเป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนสนใจและไปใช้สิทธิ์กันมากที่สุดในประเทศครับ
การเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวตรังร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เพราะการทุจริตเลือกตั้งส่งผลเสียหายต่อท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นต้องสูญเสียงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของประชาชนในการจัดการเลือกตั้งใหม่ ยศพร อัครไกรศรีทีมข่าวสวทตรังรายงาน ค่ะคุณฟังค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็นำมาฝากกันในช่วงนี้กับเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วล่ะค่ะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามพรุ่งนี้หลังข่าว 10 นาฬิกาเราจะกลับมาเจอกันใหม่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะมีความสุขกันมากๆกับการทำงานในวันอังคารที่แสนดีวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net